เถียงแทนเลย ใครบอกไทยยากจนล้าหลัง เป็นประเทศโลกที่3 กลับไปคิดใหม่ ที่นี่มีความเจริญ และทันสมัยมากกว่าประเทศโลกที่1เสียอีก โดยสองหนุ่มวัยรุ่นลูกครึ่งเอเชียนิวซีแลนด์ ได้เปิดเผยความจริงจากใจ ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า ประเทศไทยไม่เหมือนกับที่ชาวตะวันตกหลายคนคิด พวกเขาได้บอกว่าใครคิดว่าประเทศไทยไม่พัฒนาให้กลับไปคิดเสียใหม่ ครั้งก่อนนั้นพวกเขาได้มาสำรวจกรุงเทพมาแล้ว มันเหลือเชื่อมาก และมันเป็นกรุงเทพที่อยู่ในยุคใหม่นั่นเอง เขาได้ไปเยี่ยมชมสถานที่บางแห่งของเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ที่โดดเด่นที่สุด อย่างเช่น ห้างเทอร์มินอล 21 ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ที่เพิ่งเปิดใหม่ และตลาดกลางคืนที่คึกคักอย่างตลาดจอร์จแฟร์ ตั้งแต่ประสบการณ์การช้อปปิ้งที่น่าทึ่ง ไปจนถึงอาหารริมทางที่ดีที่สุดในกรุงเทพ เมืองนี้เต็มไปด้วยความประหลาดใจ พวกเขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า สถานที่เหล่านี้จะน่าทึ่งได้ขนาดนี้ พวกเขาตื่นเต้นมากจริงๆ และในวันนี้เจสันและฟิลิปกำลังออกไปเดินเที่ยว และวันนี้ดูเหมือนฝนกำลังจะตกด้วย และพวกเขาก็ออกมาเดินเล่นข้างนอก เพื่อที่จะไปเที่ยวที่ห้างเทอร์มินอล 21 แบบสบายๆ ระหว่างที่เดินอยู่นั้น เจสันและฟิลิปก็แนะนำว่าหากจะซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้น ให้ไปซื้อสินค้าที่ห้างมาบุญครองเพราะว่า เป็นราคาที่ถูกจริงๆ และพวกเขาก็พากันไปขึ้นรถไฟฟ้าไปลงที่ห้างเทอร์มินอล 21 เมื่อมาถึงห้างแล้ว พวกเขาก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ และไปที่ชั้นศูนย์อาหาร และสั่งอาหารเป็นราดหน้ามาทาน หลังจากที่พวกเขากินเสร็จแล้ว พวกเขาบอกว่าเป็นอาหารถูกที่สุดและน่าทึ่งมาก ราคาอยู่ที่ประมาณ 30-50 บาท ซึ่งน้อยกว่า 1 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกและก็คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับ ราคาศูนย์อาหารที่เซ็นทรัลเวิลด์และที่ห้างไอคอนสยาม เขาอยากแนะนำที่นี่เป็นอย่างยิ่ง ถ้าอยากกินอาหารที่ราคาถูกบนห้าง ต้องมาที่ห้างเทอร์มินอล 21 เพราะราคาเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น และพวกเขาก็เดินเล่นอยู่ภายในห้างไปเรื่อยๆ และที่นี่ก็มีสินค้าที่ดีที่สุดเหมือนกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกมาจากที่ห้างเทอร์มินอล 21 และพวกเขาก็ขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อจะไปที่ห้างเอ็มสเฟียร์ ซึ่งห้างแห่งนี้ก็หรูหรากว่าที่อื่น และพวกเขาก็มาถึงที่ห้างเอ็มสเฟียร์แล้ว ซึ่งที่ห้างแห่งนี้ก็ตกแต่งไฟได้สวยงามมากๆ และพวกเขาจะไปดูศูนย์อาหารของที่ห้างนี้ เมื่อพวกเขามาถึงที่ร้านขายขนมเค้กและขายน้ำต่างๆ พวกเขาได้สั่งเป็นน้ำชาฟองมะลิ ราคาน้ำชาฟองมะลิอยู่ที่แก้วละ 75 บาท แต่ราคานี้ก็เป็นราคาดีพอสมควร และราคาของบางอย่างก็มีราคาที่ใกล้เคียงกับนิวซีแลนด์เลย ซึ่งมันก็น่าแปลกใจมากๆ และเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ได้เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อประเทศไทยเลยทีเดียว โดยทั้งสองคนก็ได้บอกคนทั่วโลกว่า ประเทศไทยไม่ได้ด้อยพัฒนาอย่างที่ต่างชาติหลายคนพูดกัน ที่นี่มีความทันสมัยมากกว่าประเทศในแถบยุโรปเสียอีก ใครที่มีความคิดแบบนี้เป็นคนที่คิดผิดมาก โดยเขาพูดขึ้นว่าที่กรุงเทพนั้นไม่ใช่ประเทศโลกที่3เลย แต่จริงๆแล้วมันทันสมัยสุดๆ บางทีอาจจะทันสมัยกว่าประเทศโลกที่1ด้วยซ้ำไป
We just want to show that Bangkok is not a third world country at all. It's actually super modern, maybe more modern than your first world countries. Never seen anything like it. Yeah.
และพวกเขาก็คิดว่าส่วนใหญ่แล้วคนมีเงินมักจะอยู่ในกรุงเทพ และคนมีเงินพวกนี้ก็จับจ่ายซื้อสินค้าราคาแบบนี้ได้ แต่มันก็แพงจริงๆ แต่สำหรับผู้คนในท้องถิ่นจะซื้อของราคาแบบนี้ได้ยังไง และคนท้องถิ่นนั้นคงจะไม่มาในสถานที่แบบนี้ ที่นี่มีการท่องเที่ยวมากขึ้นทุกวัน และพวกเขาก็พูดว่า เขาเห็นเหมือนมีคนจีนมาที่ห้างแห่งนี้กันเยอะมาก แต่พวกเขานั้นชอบบรรยากาศในห้างแบบนี้ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ดี และได้ขึ้นมาอีก ช่วงที่กำลังเดินอยู่นั้น พวกเขาบอกว่าราคาที่นี่ก็จะมีราคาอยู่ที่ 200-300 บาทต่อจาน ซึ่งราคาที่นี่จะแพงกว่าที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์อีกด้วย และเขาบอกว่าร้านบัตเตอร์แบร์นั้นมีชื่อเสียงที่โด่งดังมาก เขาก็ไม่รู้ว่าขนมที่นี่ฮิตกันเพราะอะไร พวกเขาก็เดินดูสินค้าบัตเตอร์แบร์ไปเรื่อยๆ มีทั้งตุ๊กตาหมี มีบิสกิต คุกกี้ต่างๆ และมีเสื้อยืดจำหน่ายอีกด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินเล่นอยู่ภายในห้างต่อ เขาบอกว่าข้อดีของประเทศไทย ที่ห้างแห่งนี้ในบริเวณนี้จะมีที่นั่งอยู่มากมาย เหมือนที่ฮ่องกง ส่วนที่นิวซีแลนด์ก็มีที่นั่งเล่นแต่ก็มีไม่เยอะเลย และพวกเขาก็อยู่ในโซนชุดกีฬา มันดูเท่มาก มันสวยจริงๆ ซึ่งมีที่นั่งเล่นเกมกีฬาอีกด้วย มันเจ๋งมากเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็มาที่ร้านบาสเกตบอล ซึ่งที่ร้านนี้มีเด็กๆมาเล่นบาสกันอย่างสนุกสนาน และพวกเขาก็ได้เลือกรองเท้ามาเปลี่ยน รองเท้าบาสนี้ใส่สบายมากเลย และพวกเขาก็เล่นบาสกันอย่างเต็มที่ ซึ่งมันก็สนุกมากจริงๆ หลังจากที่พวกเขาเล่นบาสกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็เดินมาถึงตรงโซนขายรถ ซึ่งรถที่นี่ก็ทรงพลังและสวยงามทุกคัน และเขาก็ได้เทสขี่รถกระเป๋าเดินทางไปรอบๆ ซึ่งมันก็สนุกมากด้วย และพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปดูบาร์ เขาบอกว่าที่นี่จะต้องจองโต๊ะ ซึ่งเวลาที่ดีที่สุดที่จะมาที่บาร์แห่งนี้คือ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น และพวกเขาก็ออกมานั่งเล่นอยู่ภายในห้าง พวกเขาแนะนำว่าที่นี่มันสุดยอดมาก ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่ามา ที่นี่มีของให้ช้อปปิ้ง และมีร้านอุปกรณ์กีฬา และมีสนามบาสเกตบอล และตรงจุดนี้ก็มีที่ให้นั่งพักและนั่งเล่น ซึ่งมันเป็นพื้นที่ให้นั่งในหลายๆจุด มันกว้างมากจริงๆ และชั้นบนสุดเป็นชั้นที่มีบาร์ ร้านอาหาร ของต่างๆ และมีของที่หรูหราจริงๆ หากต้องการพาครอบครัวมาเที่ยวที่ห้างนี้ ก็ใช้เวลาทั้งวันในห้างนี้ได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินไปขึ้นสถานีรถไฟฟ้า ระหว่างที่เดินอยู่นั้น พวกเขาบอกว่าจะไปตลาดกลางคืนที่มีชื่อว่าตลาดจ๊อดแฟร์ และก็ไปต่อที่สถานีรถไฟใต้ดิน และเดินผ่านเข้ามาในห้าง เพื่อที่จะไปตลาดจ๊อดแฟร์ต่อ เขาบอกว่าอาจจะสับสนในการเดินทางนิดหน่อย เมื่อเขามาถึงที่ตลาดจ๊อดแฟร์แล้ว พวกเขาก็เดินเล่นอยู่ในตลาดสักพัก ที่นี่มีของขายเยอะมาก และมีของกิน ขายกันอย่างหลากหลายอีกด้วย แล้วพวกเขาก็สั่งอาหารมากิน เมนูที่พวกเขาสั่งมากินนั้น เป็นเมนูข้าวหมูกรอบ พวกเขาก็แวะซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมา2กล่อง ราคากล่องละ60 บาท และช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ ผู้คนก็มาที่ตลาดจ๊อดแฟร์กันเยอะมากจริงๆ และพวกเขาก็หาที่นั่งกินข้าวเหนียวมะม่วง พวกเขาก็นั่งกินกันอย่างมีความสุข พวกเขาบอกว่าที่นี่เหมือนกับงานแสดงสินค้าอาหารที่น่าทึ่ง มีการแสดงดนตรีและอาหารก็อร่อยมากๆ แต่ราคาที่นี่ก็จะสูงกว่าที่คิดเอาไว้นิดหน่อย แต่อาหารนั้นก็อร่อยมากจริงๆ และมันก็น่าทึ่งมากเลย ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ก็มีคนท้องถิ่นมาที่นี่เยอะเหมือนกัน และก็มีอาหารบางอย่างที่ราคามันก็ไม่ได้ถูกเลย ซึ่งในตอนสุดท้าย พวกเขาก็เดินมาดูกระเป๋าเดินทาง เพื่อที่ใช้ในการเดินทางไปที่อื่นๆต่อ พวกเขาซื้อมา2ใบ จะได้รับส่วนลดถึง 6% เลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า กรุงเทพนั้นมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งใหม่ชื่อว่า วัน bangkok คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ตลาดนัดจตุจักรใหญ่ที่สุด มีสินค้าต่างๆเยอะมาก และเปิดเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ห้างเอ็มสเฟียร์เป็นสถานที่หรูหรา ดังนั้นสินค้าต่างๆจึงมีราคาที่สูงมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ลองไปตลาดรถไฟศรีนครินทร์ซึ่งเป็นตลาดกลางคืน และมีราคาที่ดีสำหรับคนท้องถิ่น และเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพอีกด้วย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ห้างเทอร์มินอล 21 เป็นศูนย์อาหารราคาถูกที่สุดในกรุงเทพ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ